อ่านการ์ตูนแนวโรแฟนต้องที่ อินุมังงะ ดอท คอม ท่านพี่คงต้องลองสอบสวนคนนี้ดูแล้วล่ะค่ะ ท่านพี่รูดวิว หลับตาไว้คามิล่า เก่งมาก กินยาพิษเข้าไปทันทีที่ถูกจับได้เนี่ยนะ มันผุดขึ้นมาในหัวฉันไม่หยุดเลย หลังจากนี้ดยุกกับรูทวิลก็คงจะจัดการเองนั่นแหละ รีบลืมดีกว่าเพราะว่าวันนี้เป็นวันสำคัญ จะออกไปอีกแล้วเหรอได้ยินว่าวันนี้เธอจะไปที่งานประมูลนี่ช่างขยันตะเวนไปทั่วจริงๆเลยนะ เกิดอะไรขึ้นกับท่านพี่เนี่ยออกมาข้างนอกในเวลาแบบนี้ด้วยก็เห็นเธอเป็นห่วงฉันนักหนากลัวว่าตัวฉันจะขึ้นรานี่ ฉันบอกให้ออกไปสูดอากาศข้างนอกบ้างยังไงล่ะอีตาคนนี้นี่ขืนอยู่แบบนั้นพี่ก็อาจจะขึ้นราทั้งตัวก็ได้นะ ราขึ้นทั้งตัวหรอ อ๋อตอนนั้นนี่เอง โอเอโอเอโอ้โหนี่กำลังทำตามที่ฉันบอกจริงๆหรอเนี่ยสงสัยจะต้องชมหน่อยแล้วเธอนี่กวนโอ๊ยจริงๆเลยนะ แต่ช่างเธอรับเจ้านี่ไปสิ <laughs> เสื้อคลุมที่ร่ายเวทน้ำแข็งเอาไว้คราวนี้คงไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนแล้วสินะ ทำไมถึงอยากใส่เสื้อคลุมในหน้านี้นักล่ะเธอจะไปทำอะไรกันแน่นะก็จะไปทำเรื่องดีๆไงฉันจะใช้เจ้านี่อย่างดีเลยล่ะ เอ๊ะเธอคงไม่ได้ไปทำเรื่องอันตรายอีกใช่ไหมบนโลกเรามีเรื่องที่ปลอดภัยอย่างแท้จริงที่ไหนกันล่ะฮะ ว่าไงนะคราวนี้เธอยัง ไม่ต้องห่วงหรอกฉันไม่ปล่อยให้พี่ชายกำพร้าไปอีกคนแน่ <laughs> เดี๋ยวฉันกลับมานะคะ <laughs> หมู่นี้นะยายนั่นชอบทำให้คนอื่นรู้สึกแปลกใจชะมัดอะ อืม เน้นไปทางรักษาเวทจริงๆด้วยฮะ คงไม่มีอะไรให้ศึกษาจากฉันแล้วล่ะ ว้าวจริงหรอคะ ฉันบอกแต่แรกแล้วนี่ว่าให้ครูมาสอนแทนฉันจะดีกว่า อืมแต่ฉันคิดว่าเรียนกับท่านราวีน่าจะดีกว่านะคะอ๋ออีกอย่างเจ้านี่ก็ เป็นของขวัญด้วยพอดีฉันหาหนังสือเล่มอื่นได้แล้วนะคะ เธอน่ะเหตุผลที่เธอเอาหนังสือหายากแบบนี้มาให้ฉันทุกวันมันคืออะไรกันแน่ ฉันอึดอัดกับการทุ่มเทให้ของขวัญโดยไม่มีที่มาที่ไปแบบนี้นะ เพราะฉันอยากจะสนิทกับท่านราวีไงล่ะคะ อยากจะสนิทด้วยอย่างนั้นเหรอ ทางท่านพ่อแล้วก็ท่านพี่รูทวิลต่างเขาถึงยากเกินไปแล้วก็น่ากลัว แต่ว่าท่านราวีเป็นฝ่ายเข้าหาฉันก่อนนี่คะ ฉันก็เลยหวังว่าท่านจะยอมรับฉันเป็นครอบครัวนะคะ คนที่ฉันพึ่งพามากที่สุดในที่นี่ก็คือท่านราวีนะคะ อยากจะเป็นครอบครัวเหรอ งั้นฉันยิ่งรับหนังสือพวกนี้ไว้ไม่ได้ใหญ่เลย เอากลับไปให้หมดเลยเถอะ ค่ะ ทำไม ฉันมีอยู่แล้วล่ะ เด็กคนเดียวที่เรียกฉันว่าครอบครัวน่ะ เพราะงั้นฉันก็ควรจะเป็นให้เด็กนั่นด้วย ฉันจะออกไปพักผ่อนก่อน เธอเองก็ไปพักผ่อนเถอะ ปฏิเสธทั้งที่เห็นหนังสือหายากพวกนี้แล้วเนี่ยนะอ๋ออีกแล้ว ฉันทำไม่สำเร็จอีกแล้วเหรอ ไม่ได้ คราวนี้ คราวนี้ฉันจะทำยังไงดีล่ะอ๋ออีกสักครู่ ผมจะประกาศผลการประมูลให้รับทราบ เธอเพิ่งเคยมางานประมูลครั้งแรกใช่ไหม <laughs> ใช่ค่ะ ข้างในไม่ได้กว้างขนาดนั้นเลยนะคะ เพราะการประมูลในครั้งนี้เป็นงานที่มีแค่พวกชนชั้นสูงในกลุ่มเล็กๆ ที่มาเข้าร่วมยังไงล่ะ โอ้เพิ่งจะมาอย่างนั้นหรอครับ คามิล่าก็มาด้วยสินะครับ <laughs> คงจะเตรียมตัวกันมาเต็มที่เลยล่ะสิ แน่นอน คนที่จะชนะการประมูลเหมืองแร่ในครั้งนี้ต้องเป็นฉันอยู่แล้วล่ะ ว่าแต่ว่า คนคนนั้นน่ะ คงจะเป็นประธานของสมาคมการค้าโกดใช่ไหมนะ ดูหนุ่มกว่าที่คิดเลยแฮะ จัดประมูลเหมืองแร่ในการประมูลครั้งนี้หรอครับ แต่แต่ว่าท่านคามิล่า ชนชั้นสูงคนอื่นๆกำลังเพ่งเล็งเหมืองแร่แห่งนี้กันอยู่เหมือนกันนะครับ ถึงจะแทรกแซงเข้าไปในตอนนี้ก็เป็นไปได้น้อยอยู่ดี ที่พวกเราจะประมูลได้นะครับ อืม นายพูดถูก มันก็คงจะยากนั่นแหละนะ งั้นนายว่าแบบนี้เป็นไง ถ้าเกิดว่าฉันรู้ราคาปิดการประมูลเหมืองแร่อยู่แล้วล่ะ ครับ รู้ราคาปิดการประมูลเหมืองแร่เนี่ยนะ นั่นมันหมายความ เชื่อใจฉันก็พอ คริส นายแค่เขียนจำนวนเงินที่ฉันบอกลงไปในเอกสารการประมูลก็พอ ตั้งแต่นี้ไป ผมจะประกาศผลการประมูลเหมืองแร่เอเรียส สินค้าเสนอขายหมายเลขที่หนึ่งสองเจ็ด เหมืองแร่เหล็กเอเรียส เหล็กที่มักเป็นที่ต้องการอยู่เสมอ เพราะจำเป็นต่อการผลิตอาวุธ และของใช้ทั่วไปในแต่ละประเภท โดยเฉพาะเหมืองแร่แห่งนี้ เพราะมีเหล็กถูกฝังอยู่เป็นจำนวนมาก จึงเป็นที่ต้องตาของชนชั้นสูง รวมไปถึงภายในเหมืองแร่ที่ถูกเปิดเผยภายหลัง ว่ามีราชาอัญมณีเพชรคุณภาพสูง และเพชรสีน้ำเงินฝังอยู่เบื้องล่าง เดิมทีดยุคเจวิลอนจะเป็นคนที่ชนะการประมูลเหมืองแร่ไป แต่ความโชคดีที่เคยอยู่ในเงื้อมมือของดยุคเจวิลอนนั้น ผมขอประกาศว่าเหมืองแร่เอเรียส ได้ถูกประมูลไปโดยสมาคมการค้าโกดในราคาประมูล ยี่สิบเอ็ดล้านสามแสนแปดหมื่นเจ็ดพันโกดครับ คราวนี้คงต้องตกเป็นของฉันแล้วล่ะ ว่าไงนะ สมาคมการค้าโกดอย่างนั้นเหรอ คนหนุ่มนี่มันสุดยอดจริงๆเลย สมกับเป็นสมาคมที่กอบโกยเงินได้มากที่สุดของจักรวรรดิในตอนนี้ นั่นนั่นนี่มันเท่าไหร่นะ ต่างจากราคาที่ดยุคเสนอไปแค่นิดเดียวเอง เป็นไปได้ยังไง เลดี้คามิล่ารู้จำนวนเงินที่ท่านดยุคเจวิลอนเสนอล่วงหน้าได้ยังไงกัน
ยินดีกับการชนะการประมูลด้วยนะ คามิล่า
อ่า ท่านพ่อ เมื่อกี้ท่านพ่อ
ทั้งที่เธอพยายามแม้จะอยู่ในที่ที่ฉันไม่เห็นขนาดนี้ แต่คนเป็นพ่ออย่างฉันก็กลับรู้ช้า ขอโทษด้วยนะ ทั้งหมด สิบสาม แห่ง ฉันได้รับรายงานว่าใครบางคนกำลังให้การสนับสนุนในนามของซอฟเฟล และตัวตนของผู้ที่ให้การสนับสนุนมาตลอด รวมถึงก่อตั้งมูลนิธิด้วย ก็คือสมาคมการค้าโกด แต่ทำไมคริสมิดเลอร์ถึงได้ให้การสนับสนุนในนามของซอฟเฟลล่ะ ไม่ว่าจะคิดสักกี่ครั้ง ก็ไม่น่าใช่การกระทำของนักธุรกิจที่ชำนาญเรื่องผลกำไร
ช่วยดูอันนี้หน่อยสิครับ ท่านดยุค
นี่มันอะไรนะ
บันทึกการขุดเจาะของเหมืองแร่ที่ส่งมอบให้กับคุณหนูคามิล่าครับ
อ๋อ ทำไมจู่ๆบันทึกนั้น ในเอกสารมีการจดบันทึกจำนวนการขุดเจาะมากเกินไป เมื่อเทียบกับเหมืองแร่ที่ซอมซ่อ ส่วนแร่พวกนั้นก็ถูกส่งไปให้กับพวกนักเวทของตระกูลเซปราเป็นที่สุดท้าย และทุกคนก็ต่างรู้ความจริงกันอยู่แล้ว ว่าสมาคมการค้าโกดได้รับธุรกิจหินเวทมาจากดยุคเซปรา
<laughs> ในที่สุดก็เจอคำใบ้ของฉันสักที ขอบคุณนะคะ ท่านพ่อ
เป็นเรื่องที่เธออยากให้ฉันสังเกตเห็นเองจริงๆสินะ
ขอโทษนะคะ ที่หนูไม่ได้แจ้งให้ทราบก่อน ต้องขอบคุณที่ท่านดยุคเชื่อใจฉันถึงขนาดนั้น ความจริง ฉันนึกว่าเขาจะเสียดายเงินแทบตายซะอีก พอดีหนูกลัวว่าจะถูกคนรอบข้างโจมตีนะคะ ถ้าบอกว่าหนูเป็นเจ้าของ ฉันไม่มีทางเลือก ถ้าก่อนหน้านี้ทุกคนรู้ว่าฉันเป็นเจ้าของสมาคมการค้า ฉันคงจะถูกตราหน้าว่าเป็นเลดี้ที่เห็นแก่เงินไปแล้ว แล้วฉันก็จะถูกมองว่าโลภมากขนาดไหนล่ะ ที่ไม่ยอมแม้กระทั่งให้ครอบครัวตัวเองรู้ ก็ชัดเจนอยู่แล้วนี่ <laughs> แต่ฉันก็ไม่คิดจะยกเพชรในเหมืองแร่ที่เพิ่งซื้อเก็บไว้วันนี้หรอกนะ ส่วนเหล็กน่ะก็ส่งต่อได้ถ้าค่าตอบแทนจากดยุกมากพอ แต่เขาก็คงไม่ตระหนี่จนขอให้ฉันยกให้เฉยๆอยู่แล้วละมั้ง ฮะ อะไรกัน เจ้าของสมาคมการค้า เลดี้คามิล่าจากตระกูลซอฟเฟลที่ว่านะหรอ นั่นแหละ นั่นแหละ ใช่เลย <laughs> พลามกันให้เต็มที่เลยนะ พลามไปเลย งานประมูลในวันนั้นก็ระหนวุ่นวายไปหมด เพราะตัวตนของเจ้าของสมาคมการค้าโกดที่ซื้อเหมืองแร่ไป หลังจากประกาศว่าฉันเป็นเจ้าของสมาคมการค้าโกดสายตาที่พุ่งเป้ามาที่ฉันก็เปลี่ยนแปลงไปอีกครั้ง บ้างก็ยกย่องสรรเสริญ แต่บ้างก็แสดงท่าทีอิจฉาด้วย รวมไปถึงจดหมายกับกองของขวัญที่ส่งถึงฉันทุกวัน ฉันถูกราวีรีดไถหินเวทไปสิบก้อนเพื่อชดเชยที่ฉันหลอกเขามาตลอด เฮ้ย นี่เธอหลอกแม้กระทั่งฉันได้ยังไงกัน ถึงฉันจะเหนื่อย แต่ก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรน่ากังวล ถูกแล้วล่ะ เดิมทีอะตอนนี้ฉันควรจะสงบสุขได้แล้ว แต่ว่า <laughs> ได้โปรดขอร้องล่ะ <laughs> ช่วยตามหาที ช่วยตามหาลูกชายฉันที ลูกชายของฉัน ช่วยตามหาเดนิสให้ฉันที ฮะ พลายน้ำที่ตามมากับมรสุมหน้าร้อน กลับมาก่อกวนฉันสินะว้ายลงไปจากเตียงฉันนะ ความสัมพันธ์ของเราจบไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้วไม่ใช่หรอ เวรกรรมจริงๆ ที่ดันไปเจรจาต่อรองตอนนั้นน่ะ อีกอย่างฉันก็บอกไปแล้วนี่ ว่าฉันเองก็ไม่เจอข้อมูลอะไรเหมือนกันน่ะ ถึงอย่างนั้นก็ช่วยเขาเถอะนะ ช่วยเดนิสด้วย เดนิส ลูกชายของเบสที่เป็นพลายน้ำ ฉันลองตรวจสอบตามที่เบสเคยบอกว่าฝากเขาไว้กับสถานสงเคราะห์สกายก่อนที่เธอจะตายดู แต่ผลลัพธ์จากการลองตามเบาะแสของลูกชายไปที่สถานสงเคราะห์ กลับพบว่าคู่สามีภรรยาที่ได้รับเลี้ยง ก็คือคนที่มีตัวตนอยู่ในเอกสารเท่านั้น แต่ไม่ได้มีตัวตนอยู่จริง และเป็นเพียงเบาะแสที่หยุดชะงักแค่ตรงนั้น อืม รู้สึกไม่ดีเลยฮะ สถานสงเคราะห์สกายก็คือสถานสงเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในเมืองหลวงแท้ๆ แล้วใครกันล่ะที่ลงทุนทำเอกสารปลอมขึ้นมา แล้วลักพาตัวเด็กไปนะ คุณหนูคามิล่า รูปคุณรู้อะไรเกี่ยวกับสามีภรรยาที่เดนิสไปดูแลบ้างไหม ผมกำลังค้นหาโดยเน้นไปที่สถานสงเคราะห์สกายเป็นหลัก แต่ไม่พบข้อมูลอะไรเลยครับ
เดนิส เดนิสจากสถานสงเคราะห์สกายอย่างนั้นเหรอ <laughs> คามิล่ากำลังตามหาเดนิสอยู่สินะ ในที่สุดฉันก็ได้โอกาสแล้ว เกิดคำถามขึ้นหนึ่งคำถามในภารกิจที่ฉันไม่เคยทำสำเร็จเลยสักครั้ง ทำไมทุกคนถึงได้ชอบคามิล่าล่ะ ทั้งที่ฉันเป็นคนยิ้มแย้มอยู่ตลอดเวลา และทำตัวอ่อนโยนด้วย ทั้งที่ฉันก็คือลูกสาวตัวจริงของท่านดยุคซอฟเฟล แต่คามิล่าเป็นทั้งเจ้าของสมาคมการค้าโกดและได้รับความรักจากคนในครอบครัว ผู้หญิงคนนั้นได้รับความรักอย่างไม่ขาดตกบกพร่อง ถึงฉันจะแย่งทั้งตำแหน่งในองค์กร ทั้งร่างนี้และหน้าที่ทั้งหมดมาได้ แต่ฉันกลับไม่เคยแย่งชิงอะไรที่เป็นของคามิล่ามาได้เลย ทุกอย่างที่เป็นของผู้หญิงคนนั้น จะต้องกลายเป็นของฉัน เพราะนั่นก็คือหน้าที่ที่พระเจ้าประทานให้กับฉันอย่างแท้จริง กะอีแค่เลดี้ตัวปลอม ตอนนี้ไม่มีเวลาแล้วจริงๆ ฉันจะต้องทำให้สำเร็จสักอย่าง ฉันควรจะแย่งอะไรไปดีนะ ต้องเอาอะไรไป ฉันถึงจะมีตัวตนในตระกูลดยุคซอฟเฟล ถ้าไม่มีที่ว่างให้ฉันเข้าไปในร่างของราเนียแล้วหรอกก็ ฉันไม่มีเวลารอจนกว่าเบื้องบนจะออกคำสั่งแล้ว ฉันแค่หาโอกาสช่วงชิงจนกลายเป็นที่ยอมรับเอาเองก็ได้นี่ ครั้งนี้ฉันต้องหาลู่ทางให้ได้ อ่า เพราะนี่ก็คือหน้าที่ที่พระเจ้าประทานให้กับฉันยังไงล่ะ <laughs> คามิล่าได้ยินว่ากำลังตามหาเดนิสอยู่ใช่ไหม
อ่ะ ราเนียเธอฟังอยู่งั้นหรอ
ฉันบังเอิญได้ยินตอนเดินผ่านมาทางนี้นะคะ เขาเป็นคนที่ฉันรู้จักค่ะ เดนิสน่ะถูกสถานสงเคราะห์สกายรับไปดูแลนะ
เขารู้จักอย่างนั้นหรอ
<laughs> ใช่ค่ะ สนิทกันมากเลย พอดีว่าเราโตมาในละแวกเดียวกันนะคะ ตอนนี้เองก็น่าจะอยู่ในละแวกนั้นนั่นแหละค่ะ คุณจะลองออกไปกับฉันดูไหมล่ะคะ คามิล่า
ยายนี่มีแผนอะไรกันแน่ แต่ก็คงไม่จงใจโกหกให้จับได้ง่ายๆหรอก หรือว่าเธอจะรู้จริงๆอย่างนั้นหรอ อ่ะ เธอคงจะรู้จักเดนิสของฉันจริงๆแน่เลย คราวนี้น่าจะหาเขาเจอแล้วใช่ไหม แต่ก็นะ มันก็ไม่มีเหตุผลให้กังวลจริงๆอย่างนั้นแหละ และการไปดูว่าเด็กปลอดภัยดีหรือเปล่าก็สำคัญด้วย บางทีราเนียอาจจะไม่มีแผนอะไรก็ได้ ถ้าลองไปดูก่อน เดี๋ยวก็จะได้รู้เองแหละ เอาสิ ถ้างั้นฉันรบกวนด้วยนะ
<laughs> ฉันดีใจมากเลยนะคะ ที่ได้ช่วยคุณน่ะ คุณจะต้องหาเขาเจอแน่ๆค่ะ คามิล่า
คราวนี้วางแผนจะทำอะไรกันแน่
เราเพิ่งจะเคยออกมาด้วยกันสองคนแบบนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะ คามิล่า
การอยู่ด้วยกันสองคนแต่เพียงลำพัง มันอันตรายก็จริง แต่ความรู้สึกแดจาวูที่ไม่อาจอธิบายได้ ก็ยังคงดังก้องเหมือนเสียงสะท้อน เพราะรอยยิ้มที่เป็นมิตรนั่น คราวนี้ฉันต้องรู้ธาตุแท้ของเธอให้ได้เลย
อืม ความจริงแล้วทุกวันนี้มันก็เหมือนฝันเลยนะคะ เหล่าคนใช้ในคฤหาสน์คอยเอ็นดูฉัน ทั้งยังได้ดื่มชาและได้พูดคุยหลายๆเรื่องกับท่านพ่อ เราก็ได้ฝึกเวทมนต์กับท่านพี่ราวีด้วย ทุกวันที่ฉันเป็นอยู่นี้มันมากเกินไปสำหรับฉันซะด้วยซ้ำ คามิล่าเองก็คงจะรู้สึกเหมือนกันกับฉันในตอนแรกใช่ไหมล่ะคะ ดีจังเลยนะคะ ที่เราได้แบ่งปันความรู้สึกนี้ด้วยกันน่ะ งั้นฉันก็คงมีสิทธิ์ที่จะมีความสุข แล้วก็ได้รับความรักเหมือนกันสินะคะ ในฐานะลูกสาวแท้ๆของท่านดยุคน่ะ
<laughs> เอาเลย ราเนีย ใกล้ถึงเวลาที่เธอต้องเลิกเล่นละครแล้วสินะ ดีแล้วล่ะ เธอไม่ต้องสาธยายให้ฉันฟัง จนเยินเยอะขนาดนั้นหรอก แค่เธอบอกว่ากำลังปรับตัวได้ดี ฉันก็โล่งใจแล้วล่ะ
<laughs> ขอบคุณนะคะ ฉันก็พยายามเป็นคนที่เหมาะสมกับพื้นที่ตรงนี้ ในฐานะคนของตระกูลซอฟเฟลเหมือนกันค่ะ ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือเหมือนกันกับตอนนี้ ก็บอกได้ทุกเมื่อเลยนะคะ
เฮ้อ ไม่ใช่หมู่บ้านที่ขนาดใหญ่นั้นสินะ งั้นก็น่าจะได้เจอตัวเร็วๆนะ เธอไปได้ยินมาจากไหนว่าฉันกำลังตามหาเดนิสอยู่นะ
จากครูใหญ่ของสถานสงเคราะห์สกายนะคะ พอดีก่อนหน้านี้ฉันไปพบท่านเป็นการส่วนตัวมา เดนิสกับฉันน่ะเราสนิทกัน เพราะโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กที่หมู่บ้านนี้ละค่ะ แล้วฉันก็รู้จักกับพ่อแม่ของเดนิสเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ ถามเคยได้ยินด้วยว่าพวกท่านพาเดนิสมาจากสถานสงเคราะห์สกาย
หมายถึง สามีภรรยาที่เคยรับเดนิสไปดูแล แต่ไม่ปรากฏหลักฐานคู่นั้นน่ะหรอ ถ้างั้นเธอก็รู้จักกับสถานที่เดนิสอาศัยอยู่ตอนนี้หรือเปล่า
รู้สิคะ ตอนนี้เขาอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านนี้แล้วค่ะ
นี่ ฉันจะได้เจอเดนิสของฉันแล้วจริงๆหรอ ในที่สุด ถ้างั้นฉันก็ขอรบกวนหน่อยนะ ช่วยพาไปที่บ้านของเดนิสทีสิ
<laughs> ได้ค่ะ เขาน่าจะอยู่แถวนี้พอดีเลยแหละ
นี่คือบ้านเดนิสอย่างนั้นหรอ ดูเหมือนเรื่องราวจะคลี่คลายได้ง่าย ต่างจากที่ฉันเป็นกังวลเลยนะ
อ่าฉันจะไปดูว่าเดนิสอยู่หรือเปล่า แล้วก็ค่อยมานะคะอ่ามาโน่นแล้วค่ะ เดนิส
ราเนีย <laughs> ไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะ นี่เธอมาทำอะไรที่หมู่บ้านล่ะ ให้ตาย นั่นมัน นั่นมันอะไรนะ ทำไมถึงได้ อ่า เดนิสเหรอ คามิล่า ฉันว่ามีอะไรแปลกๆ นี่ฉันตาฝาดไปหรือเปล่า ทำไม ทำไมเดนิสของฉันถึงได้ เป็นแบบนั้นกัน <laughs> เดนิส เดนิส อยากจะบ้าตาย สองคนนั้นมีวิญญาณที่ไร้สตินึกคิดติดตามอยู่ทั้งคู่เลยเหรอ ไม่มีทางที่สถานสงเคราะห์แบบนี้จะเป็นแค่เรื่องบังเอิญแน่
คามิล่า คนที่คุณตามหาใช่เดนิสที่อยู่ตรงนี้หรือเปล่าคะ
อืม เหมือนจะใช่นะ อย่างนั้นล่ะ ก่อนอื่นฉันจำเป็นต้องรู้ให้แน่ชัดก่อน ว่าแท้จริงแล้ว วิญญาณพวกนั้นคืออะไรกันแน่ ฉันขอเข้าไปคุยข้างในจะได้ไหม เดนิส นี่แม่เอง แม่ไงจำไม่ได้เหรอ แม่มาแล้วนะ ลูกแม่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับแม่เนี่ย งั้นคราวนี้ ขอถามเหตุผลที่คุณตามหาผมได้ไหมครับ เดนิส เมื่อไม่นานมานี้มีคนตระเวนหานายอยู่นะ ที่แน่ๆไม่ใช่ฉันหรอก แต่แม่ของนายนะกำลังตามหานายอยู่นะ ครับ แม่กำลังตามหาผมอย่างนั้นหรอ หมายถึง แม่แท้ๆที่ฝากนายไว้กับสถานสงเคราะห์ไง นั่นหมายความว่ายังไง ผู้หญิงคนนั้นตายไปแล้วนะ ดูเจ้าเด็กนี้สิ แสดงว่ารู้เรื่องทั้งหมดอยู่แล้วสินะ อืม ไม่กี่วันมานี้ เธอมาขอร้องฉันอย่างจริงจังเลยล่ะ ว่าได้โปรดช่วยตามหาลูกให้เธอที
แม่ของเดนิสน่ะหรอคะ
ถ้าไม่ใช่แล้วฉันจะรู้เรื่องได้ยังไงล่ะ นี่ฉันก็เพิ่งเคยเจอเดนิสเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะ เอาล่ะ คราวนี้ก็ค่อยๆคลายมาสินะ ว่าพวกนายสองคน จะรวมหัวกันทำอะไร อ๋อ อะไรนะ ภาพที่เห็นตรงหน้าไม่ชัดเลย แต่ปากฉันยังไม่ได้แตะเครื่องดื่มสักหยดเลยนะ
ฉันจะบอกอะไรให้อย่างนะคะ คามิล่า ดอกไม้ที่วางอยู่ตรงหน้าคามิล่าก็คือดอกไม้ที่ชื่อว่าเดทูราล่ะ
ว่าไงนะ
<laughs> ที่ภาษาดอกไม้หมายถึง กลลวงไงคะ
ไม่ใช่เครื่องดื่ม แต่เป็นดอกไม้ สวยล่ะ ฉันชะล่าใจเกินไป
<laughs> <laughs> เพราะคุณวิ่งเต้นไปทั่วคนเดียวแบบนี้ เลยไม่เคยเห็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวยังไงล่ะคะ คามิล่า
มาเอาใจช่วยคามิล่ากันนะคะ ว่าจะฟื้นจากเหตุการณ์นี้ได้ไหม ติดตามได้ที่ อี พี หน้าเลยนะคะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องว่างยังวุ่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ